หมาคาบเด็กมาให้ชายชราเลี้ยงก่อนที่จะเกิดเรื่องประหลาดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ชายชราผู้หนึ่งชื่อลุงสมชายใช้ชีวิตเงียบสงบมาอย่างยาวนานเขาไม่มีครอบครัวหรือเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดทุกๆวันลุงสมชายใช้ชีวิตประจำวันด้วยการทำงานในสวนเล็กๆที่เขาเลี้ยงมาหลายสิบปีชีวิตของเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักจนกระทั่งวันหนึ่งเรื่องราวแปลกประหลาดได้เกิดขึ้น เมื่อบ่ายแก่ๆของวันลุงสมชายกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆหน้าบ้านพร้อมกับถือถ้วยชาสูงๆใบหนึ่งเขามองไปที่สวนที่เขาเพิ่งปลูกต้นมะนาวใหม่ๆสวนของเขานั้นดูแลอย่างดี แต่อย่างไรก็ยังขาดเสียงหัวเราะจากเด็กๆหรือการเยือนจากใครสักคนทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะนิ่งเงียบตลอดเวลาแต่ทันใดนั้นหมาเก่าที่ลุงเคยช่วยชีวิตมันเอาไว้เมื่อตอนที่มันยังเป็นลูกหมาน้อยก็ปรากฏตัวขึ้นที่ประตูบ้านมันเดินเข้ามาหาลุงสมชายอย่างเงียบๆและเมื่อมันใกล้ถึงตัวลุงมันก็ทิ้งสิ่งหนึ่งไว้ข้างๆตัวเขา อะไรของมันกัน ลุงสมชายพึมพำเบาๆมองดูสิ่งที่หมาคาบมา สิ่งที่หมาทิ้งไว้คือเด็กทารกเด็กทารกที่ดูเหมือนจะอายุไม่เกินสามเดือนแต่นอนหลับสนิทอยู่ในผ้าห่มเก่าๆที่หมาคาบมาด้วยลุงสมชายตกใจจนแทบไม่รู้จะทำอย่างไรเขายืนมองเด็กทารกอย่างไม่เชื่อสายตา ทำไมมันถึงเอาเด็กมาหลับที่นี่ ลุงสมชายถามตัวเองพลางเดินไปใกล้ๆเด็กหมานั้นมองลุงสมชายก่อนนอจะหันหลังและวิ่งออกไปเหมือนมันมีภารกิจที่สำคัญกว่าทิ้งลุงสมชายยืนอยู่กับเด็กทารกที่ไม่รู้ที่มาที่ไปท่ามกลางความสงบเงียบของหมู่บ้านลุงสมชายหยิบเด็กทารกขึ้นมาอย่างระมัดระวังเด็กไม่สะดุ้งตื่นเขาแน่ใจว่าเด็กนี้ต้อง งอการการดูแลอย่างเร่งด่วนแต่เขาก็ยังคงไม่เข้าใจว่าเหตุใดเด็กถึงมาอยู่ที่นี่กับเขาในตอนนี้ ถ้าเจ้ามาหาเรา เราคงต้องดูแลเจ้าลุงสมชายพูดกับเด็กอย่างเงียบๆก่อนที่จะนำเด็กเข้าไปในบ้าน บ้านของลุงสมชายไม่ใช่บ้านที่หรูหรามีเพียงห้องเล็กๆกับเตียงไม้เก่าที่เขานอนและอยู่มานานหลายปีลุงสมชายทำอาหารให้เด็กทารกด้วยความระมัดระวังคิดว่ามันคงจะไม่นานที่เด็กจะตื่นขึ้นมา แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงเด็กยังคงหลับสนิทเหมือนตอนแรก ในขณะที่ลุงสมชายกำลังนั่งข้างๆเตียงเด็กท่ามกลางแสงจากตะเกียงน้ำมัน เขาได้ยินเสียงบางอย่างจากภายนอก เสียงฝีเท้าของหมาที่เดินวนรอบบ้านเสียงที่ทำให้ลุงสมชายรู้สึกถึงการเฝ้าระวังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เจ้าหมายังอยู่ข้างนอกลุงสมชายพึมพำด้วยความสงสัยขณะที่เขาหันไปมองหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้แต่ไม่มีอะไรที่ชัดเจนมีเพียงความเงียบสงัดในหมู่บ้านที่คุ้นเคยทุกสิ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น เสียงของเด็กทารกที่เริ่มร้องไห้ขึ้นมาดังลั่นในบ้านทำให้ลุงสมชายต้องรีบลุกขึ้นไปดูและสิ่งที่เขาจะพบก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลในสัปดาห์แรกที่เด็กทารกอยู่ในบ้านของลุงสมชายทุกสิ่ง ยังดูเรียบง่ายและสงบเหมือนที่มันเคยเป็นการเลี้ยงดูเด็กที่ยังไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวเองทำให้ลุงสมชายต้องใช้เวลามากขึ้นในการดูแลเด็กน้อยด้วยความทุ่มเทและความรักที่มีให้เด็กแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมเด็กถึงมาอยู่ที่นี่หรือใครเป็นผู้ส่งเด็กมาหาเขาแต่ลุงสมชายก็ไม่คิดจะถามคำถามใดๆและเลือกที่จะ พาดูแลเด็กจนกว่าจะมีคำตอบจากมัน แต่สิ่งที่ทำให้ลุงสมชายเริ่มรู้สึกแปลกๆคือการเติบโตของเด็กๆทารกที่ดูเหมือน จะอายุไม่ถึงสองเดือนในตอนแรกเริ่มโตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาผ่านไปเพียงสองสัปดาห์เขาเริ่มดูเหมือนเด็กอายุเกือบปีเด็กเริ่มสามารถยืนได้ด้วยตัวเองและขยับปากเหมือนจะพูดบางอย่างแต่เสียงที่หลุดออกจากปากกลับไม่ใช่เสียงร้องไห้เหมือนเด็กทั่วไปมันกลับเป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนการพูดที่ไม่ชัดเจน ลุงสมชายไม่แน่ใจว่าเขาได้ยินถูกหรือไม่เจ้าพูดอะไรหรือลุงสมชายถามอย่างสงสัยขณะที่เขาเฝ้ามองเด็กที่เริ่มขยับปากเป็นการพูด เด็กไม่ตอบกลับเขายังคงมองลุงสมชายด้วยดวงตาที่แหลมคม และในบางครั้งลุงสมชายรู้สึกเหมือนเด็กกำลังมองเขาเหมือนรู้จักเขามาก่อนหรือเหมือนว่ามันจะบอกบางสิ่งที่ลุงยังไม่เข้าใจวันหนึ่งเมื่อเด็กอายุประมาณสามเดือนลุงสมชายพาเด็กออกไปเดินในสวนหลังบ้านซึ่งมีต้นไม้และพืชผักที่เขาปลูกไว้เพื่อการทานเองเมื่อเดินไปถึงกลางสวนเด็กก็เริ่มหยุดและมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่มีรากลึก ลุงสมชายเห็นเด็กยืนนิ่งและเอามือเล็กๆจับที่ต้นไม้แล้วจู่ๆต้นไม้ก็เริ่มสั่นเล็กน้อยรากของมันขยับเหมือนมีชีวิตนี่มันอะไร ลุงสมชายตกใจจนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาพยายามดึงมือเด็กออกจากต้นไม้แต่มันเหมือนจะยึดมือเขาไว้ไม่ให้ขยับ ในที่สุดต้นไม้ก็ค่อยๆหยุดสั่นลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าทำอะไรกับต้นไม้ ลุงสมชายถามอย่างงุนงงแต่เด็กไม่ตอบเขาเพียงยิ้ม ให้ลุงสมชายก่อนจะเดินกลับเข้าไปในบ้านอย่างสงบวันต่อต่อไปเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อยขึ้นทุกครั้งที่เด็กสัมผัสหรือยืนอยู่ใกล้สิ่งใดๆราวกับสิ่งนั้นจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ตามคำสั่งของเด็กบางครั้งวัตถุเล็กๆเช่นก้อนหินหรือดอกไม้ก็เริ่มลอยขึ้นได้ในอากาศเมื่อเด็กสัมผัสลุงสมชายเริ่มรู้สึกว่าเด็กนี้อาจจะไม่ธรรมดาเขาไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่เขาก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับที่มาของเด็ก และเหตุผลที่เด็กมีพลังเหล่านี้ จะว่าไป เจ้าน่าจะเป็นเด็กที่ไม่ธรรมดาแต่เจ้ามาจากไหนกันลุงสมชายถามตัวเองในใจขณะที่เขามองเด็กที่กำลังนั่งเล่นอยู่ในห้อง ความสงสัยเริ่มทวีคูณขึ้นในใจของลุงสมชายเขาไม่เคยรู้สึกถึงความแปลกประหลาดแบบนี้มาก่อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเด็กที่เขากำลังเลี้ยงดูแต่ลุงสมชายยังคงไม่กล้าที่จะพูดคำถามเหล่านี้ออกไปเขากลัวว่าคำตอบที่จะได้ยินอาจจะทำให้เขาหวาดกลัวจนไม่สามารถยอมรับได้ ในช่วงเวลานั้นเองที่ลุงสมชายได้พบกับหมาที่เคยมาคาบเด็กมาที่บ้านอีกครั้งมันยังคงอยู่ข้างๆบ้านราวกับเฝ้าดูบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถบอกได้ด้วยคำพูดเจ้ามาทำอะไรอีก ลุงสมชายพูดเบาๆหมามองลุงสมชายด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะบอกว่ายังมีอะไรบางอย่างที่เจ้าไม่รู้ แต่ครั้งนี้หมากลับไม่ทิ้งอะไรไว้เพียงแค่หายไปในความมืดของคืนและลุงสมชายก็ยังคงไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด จะพาเขาไปสู่อะไรในอนาคตในคืนหนึ่งที่ลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้านเสียงใบไม้แห้งที่ร่วงลงจากกิ่งไม้ทำให้บ้านของลุงสมชายเงียบเหงาและเปล่าเปลี่ยวยิ่งขึ้น เด็กน้อยที่เคยเติบโตอย่างรวดเร็วยังคงไม่รู้เรื่องราวแปลกๆที่กำลังเกิดขึ้น แต่ในคืนนี้ลุงสมชายกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่คุ้นเคยในอากาศเขานั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้ในห้องนั่งเล่นข้างๆเตาผิงที่ยังมีไฟฟ้อนอ่อนเขามองไปที่เด็กน้อยที่นั่งอยู่บนเตียงไม้ใกล้ๆพร้อมกับเล่นอของเล่นเล็กๆด้วยมือที่เชี่ยวชาญในบางครั้งลุงสมชายจะเห็นเด็กกอมองไปที่ที่ว่างๆแล้วยิ้มเหมือนกำลังเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็นหนอเจ้าจะทำอะไรกับพวกเราลุงสมชายพูดกับเด็กในใจท่ามกลางความมืด และความเงียบสงบของบ้านเสียงบางอย่างทำให้ลุงสมชายหยุดคิดเขาหันไปมองที่หน้าต่างเมื่อเห็นหมาตัวเดิมมายืนอยู่ที่หน้าต่างอีกคอ รั้งคราวนี้มันมองมาที่ลุงสมชายด้วยสายตาที่ดุดันราวกับจะบอกอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว มันจะมาอีกทำไมกัน ลุงสมชายพึมพำแล้วเดินไปที่หน้าต่างเพื่อมองออกไปแต่หมาก็หายไปแล้วเขาคิดว่าสงสัยมันจะเป็นเพียงแค่จินตนาการของเขาเองวันต่อมาลุงสมชายเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยบางอย่างในสวนหลังบ้านรอยเท้าของสัตว์ที่เขาคุ้นเคยแต่ที่แปลกคือรอยเท้าของสัตว์เหล่านั้นดูเหมือนจะมาจากที่อื่นและกลับหายไปอย่างลึกลับลุงสมชายเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่เด็กเคยสัมผัสและที่นั่น เขาพบกับบางสิ่งที่ทำให้ใจเขาหนักอึ้งมันคือลายมือแปลกๆที่ถูกจารึกไว้บนลำต้นของต้นไม้ลุงสมชายค่อยๆสัมผัสรอยลายเหล่านั้นด้วยมือสั่นๆรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากมันบางทีเขาคงไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเด็กหรือไม่แต่เขากลับมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาตอนนี้มีการเชื่อมโยงบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจ เขานั่งลงบนพื้นใต้ต้นไม้และหลับตารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นเด็กน้อยเจ้าคือใครกัน ลุงสมชายพูดเสียงเบาในใจ จู่ๆลุงสมชายก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เขาหันไปมองเห็นหมาตัวเดิมเดินมาจากมุมมืดมันค่อยๆมาหยุดอยู่ข้างๆเขาทำไมเจ้าถึงมาอยู่ตรงนี้ ลุงสมชายถาม หมามองลุงสมชายด้วยสายตาที่ดูแปลกๆก่อนที่จะหันไปมองที่เด็กที่ยืนอยู่ที่ขอบสวน เด็กน้อยยิ้มให้หมาก่อนที่จะเดินเข้ามาหาลุงสมชายพร้อมกับสายตาที่ดูเหมือนจะรู้บางอย่างที่ลุงสมชายยังไม่รู้ เจ้ามาหาอะไรที่นี่ ลุงสมชายถามเด็ก เด็กยิ้มให้แล้วพูดขึ้นในครั้งแรกที่ลุงสมชายได้ยินเสียงพูดจากปากเด็กฉันรออยู่ที่นี่ เสียงนั้นทำให้ลุงสมชายสะดุ้งเขามองไปที่เด็กด้วยความตกใจสิ่งที่เด็กพูดทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นรอที่นี่ ลุงสมชายพูดอย่างสงสัยเด็กพยักหน้าหงึกๆแล้วตอบกลับที่นี่เป็นบ้านของฉันลุงสมชายรู้สึกเหมือนโลกของเขากำลังหมุนไปเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เด็กพูดแต่เขาก็รู้ว่ามีบางอย่างที่ต้องการคำตอบมากกว่านี้แม้เขาจะยังไม่แน่ใจว่าเด็กคนนั้นจะบอกอะไรเกี่ยวกับบ้านของเขาแต่มันกลับทำให้เขาคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เขาเคยได้ยินมาจากคำเล่าลือในหมู่บ้านบ้านของเจ้าทำไมถึง เป็นที่นี่ ลุงสมชายถามด้วยเสียงสั่นๆขณะยืนขึ้นมาจากพื้น แต่ก่อนที่เด็กจะตอบกลับหมาเก่าก็วิ่งไปข้างหน้าและเห่าเสียงดัง ลุงสมชายหันไปมองเห็นหมาเหมือนมันกำลังเฝ้าระวังอะไรบางอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ทำให้ลุงสมชายต้องตัดสินใจบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดจะต้องเผชิญหน้าในคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิทเสียงเห่าของหมาดังขึ้นอีกครั้งจากข้างนอกบ้าน มันเห่าอย่างรุนแรงและไม่หยุดพักลุงสมชายรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในอากาศ เขามองไปที่เด็กที่นั่งอยู่บนเตียง ขณะที่หมากำลังเห่าไม่หยุดเด็กยังคงยิ้มให้เขาเหมือนไม่รู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ ทำไมหมาถึงเห่าแบบนี้ ลุงสมชายถามเสียงเบาขณะที่เขายืนขึ้นและเดินไปที่หน้าต่างพอเขามองออกไปข้างนอกเขาเห็นหมากำลังยืนอยู่ที่ขอบสวนมันมองไปที่ป่าในระยะไกลอย่างระมัดระวังเหมือนกับมันรู้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่คุ้นเคยอยู่ที่นั่นเจ้ารู้หรือเปล่าว่ามีอะไรเกิดขึ้น ลุงสมชายถามเด็กแต่เด็กยังคงนั่งเงียบและมองออกไปที่หมา เขาตัดสินใจเดินออกไปข้างนอกเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเขาเดินไปถึงกลางสวนรอยเท้าของสัตว์ที่เขาคุ้นเคยเริ่มปรากฏขึ้นบนพื้นดินนี่ไม่ใช่รอยเท้าของหมา แต่เป็นรอยเท้าที่ดูคล้ายกับรอยของมนุษย์ รอยเท้าที่ยาวไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่เด็กเคยสัมผัส ลุงสมชายรู้สึกหนาวเย็นที่หลังเขาเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นไปจนถึงต้นไม้และพบกับบางสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น บนลำต้นของต้นไม้มีรอยจารึกที่คล้ายกับที่เขาพบก่อนหน้านี้แต่มันไม่ได้เป็นเพียงรอยขีดเขียนเท่านั้นมันดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่แฝงอยู่ในรอยเหล่านั้นรอยที่เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ไม่คุ้นเคยร่องรอยเหล่านั้นเหมือนจะบอกถึงบางอย่างที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ขณะนั้นเองเสียงของเด็กดังขึ้นจากที่ห่างไกลลุงอย่ามองมันลุงสมชายหันไปมองและพบว่าเด็กยืนอยู่ที่ขอบสวนมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยวยอความรู้สึกที่ลุงไม่สามารถเข้าใจได้เด็กยิ้มอย่างลึกลับมันคืออะไรเจ้ารู้เรื่องนี้หรือ ลุงสมชายถามด้วย ยอเสียงสั่นเด็กเดินเข้ามาหาเขาและยิ้มให้มันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีตของเราลุงสมชาย อดีตของเราลุงสมชายถามด้วยความสงสัยเด็กยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อที่นี่ไม่ใช่แค่บ้านของเจ้า มันเป็นที่ที่เกิดการเชื่อมโยงระหว่างเวลาปัจจุบันกับอดีตของบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในความมืด คำพูดของเด็กทำให้ลุงสมชายรู้สึกสับสนเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เด็กพูดแต่มันก็ทำให้เขารู้สึกถึงความรู้สึกที่ผิดปกติในอากาศมันคืออะไรที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในความมืด ลุงสมชายถาม เด็กยิ้มให้แล้วตอบด้วยเสียงที่เบา มันคือสิ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่และมันจะกลับมาเมื่อถึงเวลา ในขณะที่ลุงสมชายกำลังพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เด็กพูดหมาเก่าก็วิ่งมาที่เขาและเห่าอีกครั้ง คราวนี้มันดูเหมือนจะร้องให้ลุงสมชายตามไปในทิศทางหนึ่งลุงสมชายหันไปมองและเห็นรอยเท้าอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน รอยเท้าที่ดูเหมือนจะเป็นรอยของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ใหญ่กว่าและไม่เคยปรากฏในที่นี้มาก่อน เจ้าต้องตามมันไปเด็กพูดเสียงเรียบ ลุงสมชายรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างเขาตัดสินใจตามหมาไปในทิศทางที่มันวิ่งไปร่างของเขาเดินไปอย่างไม่รู้ตัวรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่รอเขาอยู่ในความมืด เขาเดินผ่านพุ่มไม้และต้นไม้จนมาถึงบริเวณที่เขาไม่เคยไปมาก่อนที่นั่นมีอะไรบางอย่างที่ทำลุงสมชายต้องหยุดหายใจมันคือประตูโบราณที่มีรอยขีดเขียนคล้ายกับที่เห็นบนต้นไม้ที่นี่คืออะไรลุงสมชายถามตัวเองขณะที่มือของเขายืดไปสัมผัสกับประตู ทันใดนั้นเสียงหมาหยุดเห่า และประตูที่เขากำลังสัมผัส ก็เริ่มเคลื่อนที่เปิดออกอย่างช้าๆเหมือนรอให้เขาก้าวเข้าไป ความรู้สึกเย็นเยือกและแปลกประหลาดเข้าครอบงำลุงสมชายขณะที่เขาก้าวผ่านประตูไปยังสถานที่ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องพบลุงสมชายก้าวไปในที่ที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นที่นี่มืด และเย็นจนทำให้เขารู้สึกหนาวสั่น เมื่อประตูที่เขาเพิ่งเปิดออกปิดตามหลังไปเสียงของลมที่พัดมาและเสียงเห่าของหมาก็ดับลงทันทีบ้านที่เขาคุ้นเคยกลายเป็นเพียงความทรงจำในชั่วขณะ ภายในห้องมืดสลัวเขามองไม่เห็นอะไรชัดเจน รู้สึกเหมือนกับเวลาหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงอะไรนอกจากลมหายใจของเขาเอง และจังหวะการเต้นของหัวใจที่เร็วขึ้น ลุงสมชายค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสผนังที่เย็นชื้นรู้สึกถึงลักษณะของวัสดุที่เขาคุ้นเคยแต่อะไรบางอย่างไม่ถูกต้องที่นี่ไม่ใช่แค่เพียงที่ห้องใต้ดินของบ้านแต่กลับเหมือนกับบททางเดินในโลกอีกแห่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนรู้สึกเหมือนเขากำลังเดินเข้าไปในความลับที่ถูกซ่อนไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่นี่คืออะไร เขาพึมพำ ทันใดนั้นเองบางสิ่งบางอย่างก็ปรากฏขึ้นในความมืดข้างหน้าเขามีแสงสว่างจางๆส่องออกมาจากห้องที่หนึ่งเขาค่อยๆก้าวเข้าไปด้วยความระมัดระวังพร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นจากฝีเท้าของเขาในความเงียบสงัด ห้องนั้นเต็มไปด้วยภาพเก่าๆที่ถูกแขวนบนผนังภาพถ่ายของคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน รูปภาพเหล่านั้นมองมาที่เขาด้วยสายตาที่แปลกประหลาดบางภาพเหมือนจะเก่าเกินไปจนเกือบจะเหลือแค่ร่องรอยเท่านั้นในบางภาพลุงสมชายเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้น ทำไมทำไมถึงมีรูปของฉันอยู่ที่นี่ ลุงสมชายถามตัวเองในขณะที่เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆภาพหนึ่งที่ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งในช่วงเวลาหนึ่ง ภาพนั้นคือภาพของลุงสมชายในวัยหนุ่มยืนอยู่ในสวนหน้าบ้านภาพนี้ดูเหมือนจะถูกถ่ายไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนทว่าในภาพนั้นยังมีเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาเด็กคนเดียวกันที่ลุงสมชายเคยเห็นในบ้านของเขาเด็กที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ลุงไม่เคยรู้ตัวเจ้าคือใครกันลุงสมชายพูดกับตัวเองสายตาของเขาจับจ้องไปที่ภาพถ่ายนั้นอย่างไม่เชื่อ ในขณะที่เขาพยายามทำความเข้าใจความมืดรอบตัวก็เริ่มสั่นไหว เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากมุมมืดที่ไม่มีใครเห็นลุงสมชายเสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืดราวกับเสียงที่ออกมาจากปากของเด็กลุงสมชายสะดุ้งหันไปมองในทันทีแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นสิ่งงอเดียวที่เขาเห็นคือเงาที่ขยับไปในมุมมืดของห้องเจ้าอย่าทำให้ข้ากลัวลุงสมชายพูดเสียงสั่นขณะที่เขาค่อยๆถอยหลังออกจากภาพถ่ายและมองไปที่ทางออกแต่แทนที่จะพบทางออกปรากฏประตูอีกบานหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ประตูนั้นไม่เหมือนประตูที่เขาเคยเห็นในบ้านของเขามันเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนที่เขาไม่เข้าใจบางอย่างที่รู้สึกเหมือนจะเป็นภาษาที่เขาไม่เคยรู้จักเจ้าคือใคร ลุงสมชายถามออกไปอีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศ ประตูค่อยๆเปิดออกด้วยตัวเองและเขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากข้างในราวกับเสียงของเด็กที่เคยอยู่กับเขาตลอดเวลา เมื่อประตูเปิดออกลุงสมชายพบกับห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือโบราณและสิ่งของที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้โดยไม่เคยถูกสัมผัสมานานนับสิบปี ในกลางห้องมีโลงไม้ขนาดใหญ่หนึ่งใบ เมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้ๆลุงสมชายรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่แปลกประหลาดเหมือนมีบางสิ่งรออยู่ในโลงนั้นเขาไม่สามารถขัดขืนเอาความอยากรู้ได้อย่าเปิดเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งจากความมืดลุงสมชายหยุดนิ่งใจของเขากระตุกเขารู้สึกถึงการเตือนภัยที่ดังในหัวของเขาแต่เขาไม่สามารถยับยั้งตัวเองจากการยืดมือไปยังโลงไม้ ในขณะที่มือของเขาเกือบจะสัมผัสกับฝาโลงนั้นหยดน้ำตาหยดลงที่พื้นลุงสมชายรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังคอยจับตาดูเขาอยู่จากมุมมืด ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรไปมากกว่านี้เสียงของเด็กดังขึ้นจากข้างหลังเขาลุงสมชายอย่าทำมันเลยลุงสมชายหันไปทางเสียงนั้นรู้สึกว่าหัวใจของเขาหยุดเต้นเมื่อเห็นเด็กยืนอยู่ที่ขอบห้องใบหน้าของเด็กในครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมรอยยิ้มที่เคยมีหายไปเหลือเพียงความเศร้าและความลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้เด็กยืนอยู่ในมุมมืดที่เต็มไปด้วยเงาแต่แสงจากโคมไฟที่สลัวทำให้เห็นแววตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำไมเจ้าถึงบอกให้ข้าไม่เปิดโลง ลุงสมชายถามเสียงเบามือของเขายังคงยืดไปข้างหน้ารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ดึงดูดเขาไว้ ห่อต้องเปิดโลงนั้นเด็กมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าถ้าลุงเปิดมันขึ้นมา สิ่งที่อยู่ภายในจะทำให้ลุงรู้ความจริงทั้งหมดความจริงลุงสมชายถามด้วยความสงสัยมันคือความจริงที่ลุงไม่อยากรู้ และมันเป็นเหตุผลที่ลุงไม่เคยเห็นตัวเองในชีวิตที่ผ่านมาเด็กพูดช้าๆพร้อมกับก้าวเข้ามาใกล้ๆเขาลุงสมชายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ธรรมดา แต่มันคือการทดลองที่ถูกสร้างขึ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่ลุงไม่สามารถควบคุมได้ลุงสมชายรู้สึกถึงความเย็นที่ขนลุกไปทั่วร่างกาย เขาพยายามสะกดอารมณ์ที่เริ่มวุ่นวายแต่ใจของเขาก็เต้นแรงอย่างไม่สามารถควบคุมได้เจ้าพูดอะไร ลุงสมชายถามเสียงสั่น เด็กยืนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มให้ลุงเคยสงสัยไหมว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงอยู่มาได้นานขนาดนี้ทำไมมันถึงดูเหมือนมีพลังที่ลึกลับอยู่ในตัวทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวลุงมีความหมายลุงเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในนี้มานานหลายปี ลุงสมชายเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างกับสิ่งที่เด็กพูด เขานึกถึงความแปลกประหลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเขาตั้งแต่หมาคาบเด็กมาให้เขาเลี้ยง เจ้าคืออะไรเจ้ามาจากไหน ลุงสมชายถามด้วยความหงุดหงิด เด็กยิ้มให้และคำตอบที่เด็กพูดออกมาทำให้ลุงสมชายเกือบจะหมดสติ ข้าคือสิ่งที่เกิดจากการทดลองของลุงเองเมื่อหลายปีก่อนลุงเคยเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองที่สร้างขึ้นเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตและการตาย พวกเขาใช้ลุงเป็นเครื่องมือในการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนและข้า คือผลลัพธ์ของมัน ทุกคำพูดของเด็กเหมือนมีดที่ทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของลุงสมชายเขาพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่ได้ยินแต่ก็ยิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวกำลังพังทลายลงหมายความว่าอะไร ลุงสมชายถามเสียงแหบแห้ง เด็กมองเขาอย่างลึกซึ้งหมายความว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของลุงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทดลองที่พวกเขาตั้งใจสร้างขึ้นเท่านั้นลุงไม่ได้มีชีวิตจริงๆข้าเกิดมาในโลกที่ลุงสร้างขึ้นมาเองและตอนนี้ถึงเวลาที่ลุงจะต้องรู้ความจริงแล้ว ในขณะที่ลุงสมชายกำลังจะถามอะไรต่อไป เสียงของหมาดังขึ้นอีกครั้งจากข้างนอก เสียงเห่าดังก้องไปทั่วบ้านก่อนที่มันจะวิ่งเข้ามาในห้อง หมาตัวเดิมวิ่งเข้ามาและตรงไปที่โลงไม้ ขณะที่มันเห่าด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันเห่าและวิ่งไปมาไม่หยุดจนลุงสมชายต้องหันไปมองเด็กยิ้ม ให้ลุงสมชายก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เจ้าต้องทำสิ่งที่ข้าไม่อยากให้ทำ แต่ข้าก็ไม่สามารถหยุดลุงได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้จะเป็นการเปิดเผยตัวตนของลุงทั้งหมด ลุงสมชายรู้สึกถึงความบีบคั้นในอกขณะที่เขาหันกลับไปที่โลงไม้ร่างของเขาเริ่มเคลื่อนไหวไปเองเขาไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดจากภายในได้จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวก่อนที่มือของเขาจะสัมผัสกับฝาโลงเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังถ้าลุงเปิดมันขึ้นมา ทุกสิ่งที่ลุงเคยรู้จะถูกทำลายไปทั้งหมด ลุงสมชายหยุดมือไว้เขาหันไปมองเด็กที่ยืนอยู่ตรงนั้นและสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจของเขาจุกแน่น เด็กไม่ได้ยิ้มอีกต่อไป แต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลุงสมชายไม่สามารถเข้าใจได้ ข้าไม่สามารถบอกลุงได้มากกว่านี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลุงจะเลือกในตอนนี้ลุงสมชายยืนอยู่ตรงหน้าหีบไม้รู้สึกเหมือนเขากำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีเขาหันไปมองเด็กที่ยืนอยู่ข้างหลัง มือของเขาสั่นสะท้านจากแรงกดดันภายในจิตใจข้าไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ ลุงสมชายพูดด้วยเสียงแหบแห้ง เด็กยิ้มอ่อนโยนลุงไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ข้ามาเพื่อให้ลุงได้เลือกระหว่างการยอมรับความจริงหรือจะยืนหยัดในโลกที่ลุงเคยรู้ ลุงสมชายนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะยื่นมือไปยังฝาโลง เขารู้ดีว่าเขากำลังทำสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เมื่อเปิดฝาโลง ความจริงทั้งหมดก็หลุดออกมา สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดคิดแต่กลับเป็นภาพของตัวเขาเองในช่วงวัยหนุ่มยืนอยู่ในสวนบ้านพร้อมกับเด็กคนหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นอีกครั้งข้าคือผลลัพธ์ของการทดลองที่ลุงไม่เคยรู้ว่าได้ทำมันไปแล้ว ทุกสิ่งในชีวิตลุงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมัน ลุงสมชายมองภาพนั้นด้วยความตระหนักเขาเลือกที่จะยอมรับความจริงแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามขอบคุณ เขากล่าวเบาๆและในวินาทีนั้นทุกสิ่งรอบตัวก็หายไปความมืดเข้ามาปกคลุมทุกอย่างทุกอย่างจบลงในความเงียบสงัด แค่เพียงเสียงลมที่พัดผ่านยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความจริงที่เขาเลือกจะเผชิญ